โอ้โหมา combo เน้นๆเลยครับผมกิเลนเจ็ดสิบ มาหนึ่งร้อยแปดสิบห้า โอ้ยเต็มแผงสามพันสองร้อย มาโนโตแตกมาครับผม สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้าเลยครับผมโอ้โห โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Way of Skill Lane นะครับผมมาพบกับผมศาสตราจารย์เดฟเช่นเคยนะครับผม มาดูเกมค่าย พี จี นะครับผมมา วันนี้ผมจะเริ่มเล่นที่หมุนละยี่สิบนะครับผม มามาดูนะผมว่าวันนี้ เกมกินเลนแจกแล้วเท่าไหร่มาเอาอะไรมาคอมโบมามาตัวสี่ตัวโอ้ยสามร้อยเก้าสิบเต็มแผง มาเจ็ดสิบสี่ มาแล้วก็ตัวเด้งมาก่อนนะผมทักทายมาสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ไป มาคอมโบมาสามสิบสอง มาโอ้ตัวสามตัว มาหนึ่งร้อยยี่สิบตัวยังอยู่สามตัว เจ็ดสิบสอง มาหนึ่งร้อยแปดสิบ มาครับผมในวันก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่สี่ร้อย มาเลยว่าตัวเด้งแล้วปรับหมุนขึ้นครับผมไม่หมุนได้สี่สิบ มาหมุนไปเรื่อยๆ โหฟรีทิ้งครับผมยังไม่มีตัวคอมโบมาสามสิบหก ไป มาตัววายมาโอ้ยสามร้อยแปดสิบสี่ มาสี่ร้อยหก มาอีกหนึ่งร้อยสี่ มาโอ้โหอีกสองร้อยอีกยี่สิบหกครับผม มาแล้วก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่เก้าร้อยยี่สิบหกครับผม ไปแล้วก็ตัวเด้งแล้วปรับหมุนขึ้นไปหกสิบ สิบสอง มาสี่สิบแปด เก้าสิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด โอ้ยเต็มแผงครับผมหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกตัวยังอยู่ด้วยสี่ตัว มาโอ้โหแล้วก็โตมาเป็นวันเมกะแล้วผมสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม โอ้โหแบบนี้สวยๆไปปรับหมุนขึ้นเลยแปดสิบ เก้าสิบหก ไปหกสิบสี่ครับ มา ไปแปดสิบ มาสองร้อยสิบหก มาหนึ่งพันแปดสิบแปด มาสี่ร้อยแปดสิบแปดครับผม มาหกร้อยยี่สิบสี่ มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ มาหนึ่งตัวเด้งมาเท่าไหร่ครับสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดครับผม ไป ขึ้นอีกหนึ่งร้อย มาผมโอ้ยเต็มแผงหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ มาสองร้อยแปดสิบ มาเอาตัวเด้งมาก่อนเท่าไหร่ครับสองพันยี่สิบโอ้โห ไปห้าสิบครับผมสิบตัวสามตัว มาหนึ่งร้อยแปดสิบ มาสองพันสี่ร้อย มาเราก็ตัวเด้งมาครับผมเท่าไหร่สองพันหกร้อยสี่สิบ โอ้โหมาคอมโบเน้นๆเลยครับผมกิเลนเจ็ดสิบ มาหนึ่งร้อยแปดสิบห้า โอ้ยเต็มแผงสามพันสองร้อย มาโนโตแตกมาครับผม สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้าเลยครับผมโอ้โห โอเคผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับผม โอ้โหกับเกม Way of Qilin วันนี้ครับผมแจกมาดีมากๆเลยครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะผมเกม Way of Qilin นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ